นี่มาตรงนี้เร็ว
อ่ะ
แบลมีไหมเฮ้ยหนีหนีหนี
เฮ้ยสัตว์
<laughs> เดี๋ยวกูจะไปทำให้มันแบล อุ้ยมันวางมันวาง
หึ ทำไม พูดเลย
ยั่วปะ <laughs>
ยัวมากไปปั่น
ยั่วยั่วยั่วต่อยั่วต่อ
กู
ยั่วต่อยั่วต่อทำไมมึงเทรดแล้วเหรอ
มีเพื่อนโดน
อุ้ยเกิดหน้าเครื่องเลยเลิศมาก เพื่อนอยู่ไหนจ๊ะอย่าบอกว่าเข้าตู้อีกนะ
อุ้ยอยู่ด้วยกันสามคนจ้ะ
ปั่นเครื่องเดียวกันเหรอนั้น
Yes sir
killer เจอพวกมึงยังอ่ะ
แต่เพื่อนอีกคนแก่โทเทมอยู่ เพื่อนผีโทเทมอยู่
ไม่ใช่อุ้ย โดนแน่ตรงนั้นอะแรงมาก อุ้ยตรงนี้มีหนูเยอะเลยน่ากลัวมาก เอาไงดี
กูมาปั่นเครื่อง
ออร่าสามเครื่องอยู่ใกล้กันมาก เดี๋ยว
เออฉันมาปั่นเครื่องออร่า
อุ้ยมึงเอาเดจาวูมาด้วยเหรอ
อย่า
ก็ปั่นสนั่นเลยดิ
อย่า
killer ตัวอะไรยังไม่เจอเลยเนี่ย
โกดเฟส
โกดเฟสหรอ
เอ้ยใช่ปะวะที่มันลีเจียนลีเจียนลีเจียน
ไอ้เวนะ ฉันไม่ชอบนะรีเจียนนะ เพราะว่าเราต้อง จุกสนั่น มึงมันไม่ล่าใครเลยเหรอวะ หรือว่ามันเอ
มันมาเล่นเฉย
เอฟเค มึงว่าเป็นไปได้ปะ
ๆมันมาล่ากันแล้วนี่ไงนี่
อุ้ยเสียงใกล้มาก มึงเหรอ
โอ้
บนหรือล่าง
บน
แรงนะ อุ้ย <laughs> เราหาทางออกไม่เจอ ไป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  เอาหยุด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  หยุด
กูหยุดหรือใครหยุด
ไปไปหนีไป ลงล่างไปเดี๋ยวกูต่อเอง ไม่เห็นมาเลย งั้นกูปั่นแล้วกัน มึงฮิวตัวเองได้ปะ
มีกล่องพยาบาลค่ะ
โอเคนั้นก็ฮิวไป ฉันปั่น ปั่นเยยฟาดิน ไหนวะ
กูอยู่ชั้นล่างสุด
ไม่หมายถึงว่าไหนวะ killer เสียงมันอยู่ใกล้ฉันมาก
อ๋อ
ขึ้นมาได้นะนี่ฉันปั่นอยู่
เดี๋ยวขอรื้อตู้ก่อนเผื่อจะมีกล่องแดงรอ
เฮ้ยมันไม่เจอใครจริงดิ มึงมันยืนนิ่งป้าหรือมันไล่มึง
ไม่ได้ไล่
มันยืนนิ่งเหรอที่มึงโดนตีอ่ะ
ไม่นะ
มึงวิ่งไปให้มันตีเหรอ
ไม่นะ
อ้าวแล้วคือเหี้ยอะไรบาดเจ็บได้ไง
มันไล่กู มันไล่กูมันไล่กู
โอเคเดี๋ยวต้องขึ้นไปปั่นโซนบนบ้างแล้วป่ะ เฮ้ยหรือว่าไม่ใช่ลีเจียน เสียงมันดูแบบไม่ใช่อ่ะ
หรือโปรเซสเหรอ
มึงแกล้งกันหรือเปล่าเนี่ย
คล้ายๆลีเจียนอะ
เสียงเหมือนไอ้นั่นน่ะเนเมซิสอะ ไอตัวที่ใช้แส้อะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน หรอ
เออ
มันไม่ได้ใช้แค่ มึงลองไปดูแล้วกัน
ได้เดี๋ยวฉันกูขึ้นไป เนี่ยมันอยู่ข้างบนเลย อ๋อแม่มดนี่
มันอยู่
แม่มดแม่มด
มันอยู่ข้างบนเหรอ
เออ แม่มดแม่มดตัวเนี้ย
โอเค ปั่นบ้าง
วับมาไหมวับมาไหม อุ้ยวับมาวับมา แม่มดแม่มดที่มันวางแถบระเบิดอะ
โอเค
เออสนุกสนุกตัวนี้ชอบ ประตูผีออนไลน์ อุ้ยสนุกสนุกตัวนี้ อยู่นิ่งๆเพื่อนฉันจะฮิว มันเฝ้าเครื่องข้างบนเลยมันรู้หรือเปล่าเนี่ยว่ามีเครื่องข้างล่าง เฮ้ยแกหยุดปั่นเครื่องข้างล่างนะไม่นั้นแย่นะ
อ้าวอีสัตว์
เพราะว่าเหลือแต่ข้างบนแล้วปะเนี่ย
เออ
แล้วมันวางแถบเต็มเลย
ละยังไงทีนี้
อุ้ยมันเจอคือ
กูรอตู้เอ้ยกูรอประตูได้เลย
มันเจอคือ มาลายคุย มาลายคุยนะ หลุดแล้วนะ
เออคิวเพื่อนอยู่
เอ๊ะทำไมเหมือนมันอยู่ข้างหน้าวะ เสียงเหมือนใครฮิวอยู่ นี่มาตรงนี้เร็ว
อ่ะ
แบลมีไหมเฮ้ยหนีหนีหนี
ไอ้สัตว์ ตัวจริงด้วยคุณแม่
หนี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  พาลงไปข้างล่างเลยเออเอาลงไปล่าง เดี๋ยวกูจะปั่นให้สนั่นเอง เดี๋ยวกูจะไป
แต่มีคนให้เล่นด้วยแล้วนะไง
เออแรงมาก เดี๋ยวกูจะไปทำให้มันแบล อุ้ยมันวางมันวาง
หึ ทำไมอ่ะ
มันตามมึงอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวกูจะได้ไปฮิวมึง
กูอยู่ทางลงเนี่ย
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆฮิวตัวเองไว้
แต่หัวใจเต้นแรง
เออเออไม่เป็นไร ฮิวให้เสร็จเลยฮิวให้เสร็จเลย มันสนุกวะ
โอ้ยเฮียรอดว่ะ
เหมือนมันเข้าประตูวาร์ปไม่เป็นเว้ย
โอ้โห
เอาไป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  มึงถ้ามันแบลปุ๊บมึงวิ่งหนีเลยนะ
อืม
เพราะมันเฝ้าเครื่องอย่างนี้แหละ กูปั่นต่อเลยแบบหน้าด้าน เฝ้าเครื่องเฝ้าเครื่องตัวนี้
พูดแรง
ยั่วปะ
ยัวมากไปปั่น
ยั่วยั่วยั่วต่อยั่วต่อ
กู
ยั่วต่อยั่วต่อ
กูไปปั่นอีกเครื่องอุ้ย
ปั่นเครื่องนี้เลยปั่นเครื่องนี้เลยมันอุ้มแล้วมันอุ้มแล้ว เออเออเขียนต่อเขียนต่อ มันเขียนมันเขียน
ประตู
เออ
ประตูใกล้ๆเครื่องเสร็จนะกำลังจะไปเปิด
เฝ้าป่าวะ กลัวเมียนั่นน่ะดิ
โนวันใช่ไหม
เออ เจียวโนวันอะ
อุ้ยมันมาประตูกู
trade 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 วิ่ง
เอ้ยไม่มีโนวันนะ
ทำไมมึง trade แล้วหรอ
มีเพื่อนโดน
อุ้ยมันมา
เอาอีสัตว์
มันตามกูมันตามกู มันตามคือมันตามคือ
อุ้ย
อะไรอุ้ยอะไรประตูเปิดยังอ่ะ
เปิดเฮียอะไรล่ะเขียนอยู่นะประตูเนี่ย
<laughs> ขำว่ะ เออเออเฝ้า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 ประตูเฝ้าประตู เฮ้ยมันบลิงไปมันบลิงไป
ไอ้สัตว์
เฮ้ย มึงฮิวให้เสร็จฮิวให้เสร็จ เดี๋ยวกูเปิดเอง
กูไม่มีฮิวขอโทษ
มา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 เร็ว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  เฮ้ยนั่นมันไปไหนอีกอะ เออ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 
มาแน่มาแน่
มาเหรอมาเหรอมายัง มายังมายัง เดี๋ยวไปช่วยด้วยกันนะเอ้า เออ มึงมึงฮิวฮิว เดี๋ยวกูยั่วยวนเองโอเคนะ ตามแผนนะ
เออ แล้วยังแล้วยัง
ต้องเข้าไปพร้อมกันนะ
วีมันมาแล้ว
อุ้ย มึงกูตายแน่เลยอ่ะ อีปามึงอย่าเพิ่งออก
หาเหี้ยเลย กูกำลังวิ่งสวนไปช่วย เอ้ากูเรียกมันมา
จริงเหรอ
เอามันไม่ตามอ่ะ
ขอโทษนะเพื่อน
เพื่อน เอาไอสัตว์
มึงไปช่วยเหรอ
ตากูแล้ว
มึงไปช่วยเหรอ
ตากูแล้วตากูแล้วเออแม่เย็ด
แรงมาก ออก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 รอดอย่าวิ่งตรงอย่ามอง
แม่เย็ดไม่รอด
<laughs> เฮ้ยด่านนี้สนุกด่านนี้สนุก เฮ้ยชอบชอบชอบ โอเคนั้นวันนี้แค่นี้นะก็ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วย
นี่นะ ซ้อนสาม
โอเคไปละบาย